เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้เสียงโอเคไหม เดี๋ยวพี่ชาติเอา <coughs> โลโก้ย่อลงมานิดนึงก่อนนะครับ หลบมุมไว้ โอเค ครับก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เรามา ไลฟ์กันในช่อง YouTube นะครับ เกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม DSLR Booth นะ โปรแกรม DSLR Booth นะครับก็เป็นโปรแกรมที่ใช้ปริ้นรูปภาพ ตามงานอีเวนต์นะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาแชร์เทคนิคนะครับ การตั้งค่าโปรแกรม เบื้องต้นนะ ว่าเราจะตั้งค่าโปรแกรม ยังไงบ้างนะครับ ในการถ่าย โฟโต้บูธหน้างานนะครับ สิ่งที่ต้องมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวพี่ชาติแนะนำ setting ที่พี่ชาติไลฟ์ในวันนี้ก่อนนะครับพี่ชาติใช้ตัว Panasonic Lumix S5 Mark II นะครับ เลนส์ที่ใช้เป็นเลนส์ kit นะครับ 20-60 f 3.5 แล้วก็ระบบภาพนะครับพี่ชาติใช้ตัวจับภาพของตัว Capture Card นะครับ 4K ระบบเสียงนะครับพี่ชาติใช้ของ ไมค์เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ของ Samson นะครับแล้วก็ตัว interface ใช้ของ Tascam ทีนี้ เรามาเริ่มนะครับ เรามาเริ่ม พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ โฟโต้บูธกันนะครับ โฟโต้บูธนะครับหลักๆในการทำงานนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกนะครับจะเป็นตัว คอมพิวเตอร์นะครับหรือโน้ตบุ๊กที่มีโปรแกรม DSLR Booth นะครับ ส่วนที่2นะครับก็จะเป็นตัวกล้องนะเป็นตัวกล้อง สำหรับถ่าย บูธนะครับ ส่วนตัวกล้องเนี่ย เราสามารถ เข้าไปดูในเว็บไซต์ของทาง DSLR Booth ได้นะครับว่ากล้องตัวไหน support โปรแกรม DSLR Booth บ้างนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Printer นะครับ Printer ที่พี่ชาติใช้อยู่ตัวนี้นะครับ จะเป็น DSRX1 SHS นะตัวนี้เป็นปรินเตอร์ที่ใช้ในการปริ้น รูปภาพในบูธของพี่ชาตินะครับ ซึ่งมันมีความเร็วมากแล้วก็มีความละเอียดสูงมากนะครับ ความละเอียดของตัว DNP ตัวนี้นะครับอยู่ที่600คูณ600 dpi นะ600คูณ600 dpi เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่ชาติมา สอน เกี่ยวกับการ add template แล้วกันนะครับ add template อย่างไรแล้วก็ ทำยังไงให้ มี template ให้ลูกค้าเลือกหน้างานหลายๆตัวนะครับ มากกว่า 1 ตัวนะ เราจะต้องไปตั้งค่าตรงไหนนะครับผม ทีนี้มาที่ DSLR Booth แล้วกัน เดี๋ยวพี่ชัดย่อ เดี๋ยวขอย่อหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ พี่ชาติใช้ OBS ในการทำงานนะครับ ทีนี้พี่ชาติหลบมาอยู่มุมนี้ โอเค โอเคครับผม ก็หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ เปิดโปรแกรม DSLR Booth ขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวพี่ชาติขอนอกเรื่องนิดนึง ถ้า เพื่อนๆอยากจะ เรียนรู้เกี่ยวกับ เมนูต่างๆนะครับของโปรแกรม DSLR Booth นะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูที่ Facebook พี่ชาติได้นะครับ พี่ชาติ ได้ทำการสอน ใน Facebook ส่วนตัวไปแล้วนะครับ พี่ชาติไม่ค่อยสบายนะครับ <coughs> สามารถเข้าไปดูที่ Facebook ส่วนตัวของพี่ชาติได้นะครับ Facebook ภาคิน พัฒนโชตินรกุลนะครับ สามารถเข้าไปกดติดตาม แล้วก็เข้าไปดูวิดีโอไลฟ์สดของพี่ชาติได้นะครับ ก็ เราเปิดมาที่หน้า DSLR Booth นะครับ เราก็เจอกับหน้าเมนูนี้นะ ให้เราไปที่นะครับ Print Layout นะครับ พอเพื่อนๆ Print Layout เข้ามาแล้วนะครับ วิธีการนำเข้า template นะครับ มันก็จะมีวิธีการนำเข้าอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกนะครับ แบบนี้แบบที่เรา import ไฟล์ zip เข้ามาใช้นะครับ ไฟล์ zip ตรงนี้นะครับ เป็นไฟล์ที่เราเขาเรียกว่าไง เราดีไซน์ไว้แล้ว แล้วเรา export template ออกไปเก็บไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ import กลับเข้ามานะครับ ถ้าเรา import เข้ามานะ ถ้าเรา import เข้ามา เราก็มากด import เลยนะครับ ที่หน้า OBS พี่ชาติว่าไม่โชว์แน่นอนเลย เอาไงดี ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือให้เพื่อนคลิกที่ import นะ พอคลิก import เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเจอไฟล์ zip เราเจอไฟล์ zip เสร็จแล้ว กด import เข้ามา เทมเพลตนั่นนะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้เลยนะจากนั้นนะครับ เพื่อนๆ import เข้ามากี่ตัว มันจะเขาเรียกว่าไง มันจะสะสมไว้ในโปรแกรมนะครับ มันจะไม่ถูกลบไปไหนนะ มันจะสะสมไว้ในโปรแกรมนะครับ import ตัวที่1เข้ามา ตัวที่2เข้ามา ตัวที่1เข้ามา ตัวที่2เข้ามา ตัวที่3เข้ามานะครับ มันจะถูกบันทึกไว้ในโปรแกรมนะครับ มันจะไม่ทับกันหายไปไหนนะครับทีนี้หลังจากที่เพื่อนๆ import เข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆกดตรงนี้นะเนี่ยครับ มันก็จะมี template เข้ามาเต็มเลยนะครับ ที่เพื่อน add เข้ามา หลังจากนั้นนะครับ template ที่เพื่อนสงสัยว่า เอ๊ะทำไม add เข้ามาแล้ว มันไปโชว์ที่หน้าขั้นตอนการถ่ายแค่อันเดียวนะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆต้องทำการติ๊กเลือกนะ เดี๋ยวพี่ชาติออกก่อนนะเนี่ยครับ พอ add เข้ามาแล้วอ่ะเพื่อนๆต้องทำการติ๊กใส่รูปดาวให้มันก่อนนะ ถ้าเกิดว่าพี่ชาติใส่แค่1อันนะครับลองดูนะ ใส่1อัน เพื่อนๆลองไปที่หน้าถ่ายนะครับอ๋อเดี๋ยวพี่ชาติเปิดกล้องแป๊บนึงที่หน้าถ่ายนะครับ เอ๊ะโชว์2แสดงว่าพี่ชาติติ๊กไป2แน่เลยนะกลับไปดูแป๊บนึงนะ Print Layout แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ไง สมมุติว่าไม่ได้เลือกสมมุติว่าเลือกแค่1อันนะครับ เลือกแค่1อัน กด Last Event ไปเลย ทีนี้เวลากดถ่ายปุ๊บมันก็จะมีแค่อันเดียว นะครับมีแค่อันเดียว ฉะนั้นแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันมี template หลายๆตัวให้ลูกค้าเลือกหน้างานนะครับ เพื่อนๆก็ กลับไปแก้ตรงนี้ก่อนนะครับกลับไปแก้ที่ Print Layout นะ กลับไปแก้ที่ Print Layout แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ ติ๊กรูปดาวไปเลยจะให้มันโชว์กี่อันสมมติพี่ชาติใส่ไปทั้งหมด 4 อันนะครับ ลองไปดูผลลัพธ์กันนะครับ กด Last Event เสร็จปุ๊บกดถ่ายเห็นไหมครับ มันจะโชว์ เทมเพลตมาให้ทั้งหมด 4 อันนะเราก็เลือกได้เลยว่า ลูกค้าต้องการ ตัวไหนนะครับ วันนี้พี่ชาตินั่งไลฟ์อยู่ หน้าโต๊ะทำงานนะครับซึ่งติดอยู่กับถนนเลย <laughs> เวลารถวิ่งไปมาก็จะมีเสียงดังนิดนึงนะครับ สมมติว่าพี่ชาติเลือกตัวนี้นะ ลูกคุณหมอเนี่ยครับ กด next ไปนะครับ เดี๋ยว พี่ชาติสอนเขาดาวต่อแล้วกันว่า เราจะไปตั้งค่าเขาดาวยังไงนะครับให้มันเร็วขึ้นหรือให้มัน เดี๋ยวพี่ชาติปรับเขาดาวดีกว่ามันช้าไปนะครับ เขาดาว เพื่อนๆต้องมาเซตที่ ตรง Capture Setting นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าจะให้มันเร็วขึ้นก็ เลือกสัก 5 วิแล้วกันครับปรับเป็น 5 วิให้หมดเลย โอเค ทีนี้ลองไปกดถ่ายดูอีกรอบนะครับ แต่เบสเดิมเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเร็วขึ้น ใบสุดท้ายนะครับ ใบที่3 โอเค พอครบ3ปุ๊บ มันก็จะมีขั้นตอนในการใส่ตัวสติกเกอร์นะครับ ซึ่งเราสามารถเปิดปิดได้นะครับว่าจะให้ มาถึงขั้นตอนนี้ไหมนะถ้าเกิดในกรณีที่ ต้องการให้มีขั้นตอนการใส่สติกเกอร์ ก็ เดี๋ยวพี่ชาติย้อนกลับไปตรงว่าจะให้มันใส่หรือไม่ใส่นะครับแต่อันนี้คือถ้าในกรณีที่เราเลือกใส่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็คลิกลากเข้ามาเลยนะครับพวกสติกเกอร์พวกนี้ ก็สามารถเลือกภาพว่าจะเอาใส่ในภาพไหนได้นะครับ กดไปเลย ตามชอบนะครับพวกนี้ สมมุติว่า ใส่เสร็จแล้ว กด next ไปนะครับ พอกด next ไปปุ๊บ มันก็สติกเกอร์เมื่อกี้ก็จะถูกนำเข้ามาแปะในรูปของ ลูกค้าเลยนะ ทีนี้ถ้าในกรณีที่เราจะไม่ใส่ล่ะมันช้าใช่ไหมขั้นตอนนี้ ให้เพื่อนกด done ไปก่อนนะครับ แล้วกดปุ่ม เมนูตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆเข้ามาที่ เลือก Effect Sticker นะครับเนี่ยครับตรงนี้ให้กด off ไปนะ กด off เสร็จแล้วก็ ลองถ่ายใหม่นะครับ ลองเลือกเป็นตัวนี้ดู กด next พี่ชาติ เจ็บคอนะครับพอดี อากาศ เปลี่ยนแปลง ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะเพื่อนๆ พอครบ3รูปนะครับ เห็นไหมครับมันจะไม่มีขั้นตอนการใส่สติกเกอร์แล้วนะครับมันก็จะ ข้ามมาที่ขั้นตอนของการปริ้นเลยนะครับ เพื่อนๆจะเปิดก็ได้จะปิดก็ได้นะครับก็ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของ ความชอบดีกว่าความชอบของแต่ละคนนะครับ ทีนี้ก็สามารถกดปริ้นไปได้เลยนะครับผม อันนี้พี่ชาติขอไม่ปริ้นแล้วกันนะเพราะว่า มันเปลืองกระดาษ <laughs> พี่ชาติ print test เยอะแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ การ add template หลายตัวนะครับ ในการถ่าย 1 ครั้งนะ แต่ที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆต้องไม่ลืมที่จะมาเลือกตรงนี้นะ ตรงเห็นนะ ไม่ใช่ตรงนี้ Screen Editor นะครับ Screen Editor นี่นะครับ เพื่อนๆมองดูตรง Setting ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ชาติกลับไป OBS แป๊บหนึ่งน่าจะบัง เดี๋ยวขอย้ายลงมานิดนึงนะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาที่ Screen Editor นะครับ เพื่อนๆมาดูตรง Setting ตรงนี้นะ Setting ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเลื่อนมานะ เพื่อนๆจะเจอตรงคำว่า Choose Template นะครับ Choose Template ตรงนี้ถ้าเกิดเรา off ไว้ มันจะไม่โชว์ template แบบเมื่อกี้นะครับ มันจะไม่โชว์ template มันจะเลือกเอา template แรกขึ้นมาถ่ายเลยนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราเลือก Choose Template ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีขั้นตอนการให้เลือก template ก่อนที่จะถ่าย โดยตรง Print Layout ตรงนี้ก็ต้องถูกเลือกไว้ด้วยนะครับ เราเลือกไว้ 4 ตัวนะ เวลาที่เรากดถ่าย มันก็จะเอา template ทั้ง 4 ตัวเนี้ยที่เราใส่รูปดาวไว้เนี่ยขึ้นมาโชว์ให้ลูกค้าเลือกนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนของการใช้งานอื่นๆแบบละเอียดนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูที่ Facebook ส่วนตัวพิชาติได้นะครับ Facebook ภาคิน พัฒนโชตินรกุลนะครับ ก็พิชาติสอนไว้แล้วใน Facebook ส่วนตัวนะครับผม อันนี้พิชาติมาเพิ่มเติมให้นะ เพิ่มเติมในส่วนของเพื่อนๆที่ยังติดปัญหาตรงนี้อยู่นะครับ ส่วนตัวโปรแกรม DSLR Booth นะครับ หากเพื่อนๆที่ยังไม่มีนะ ที่ยังไม่มีโปรแกรมนี้นะครับ สามารถทักแชทส่วนตัวพิชาติเข้ามาได้นะครับ ก็เรามาคุยกันนะครับว่าคอร์สเรียนเต็มรูปแบบแล้วก็คอร์สของโปรแกรมเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับพิชาติไม่สามารถเอาลงในไลฟ์ได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือ option ต่างๆเปลี่ยนไปนะครับ ก็เลยให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาทักเข้ามาถามพิชาติดีกว่าว่าสนใจตัวโปรแกรม สนใจคอร์สการเรียนนะครับ จะมีค่าใช้จ่ายอย่างไรบ้างนะครับผมก็วันนี้ <coughs> นะขอปิดอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่ชาติขอกลับมาที่หน้า OBS สักแป๊บหนึ่ง ครับก็ ในส่วนของตัวโปรแกรม DSLR Booth นะครับหากเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาหาพี่ชาติได้นะครับที่ Facebook ส่วนตัวของพี่ชาติFacebook ภาคิน พัฒนโชตินรกุลนะครับ เดี๋ยวพี่ชาติ ขึ้นหน้าเพจ ให้เพื่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ชาติลองแอด Windows Capture Facebook Facebook ภาคิน พัฒนโชตินรกุลนะครับ ก็ สามารถ ทักแชทพี่ชาติเข้ามาได้นะครับผม สำหรับ คอร์สการเรียน Full Function นะครับคอร์สการเรียน Full Function พร้อม template พร้อมโปรแกรมนะครับ template พี่ชาติมีให้ทั้งหมด 300 template นะครับกับโปรแกรม DSLR Boost นะครับ พี่ชาติก็จัดโปรให้เพื่อนๆแล้วนะครับสามารถทักแชทเข้ามา สอบถามกับพี่ชาติได้นะครับว่าคอร์สเท่าไหร่อย่างไรนะครับ พี่ชาติไม่สามารถลงในไลฟ์ได้เพราะว่าบางครั้งมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อะไรหลายๆอย่างนะครับซึ่ง เป็นตัวเลขก็เลยบอกไม่ได้นะครับผมก็ลองทักแชทกันเข้ามานะครับมีการสอนครบทุกอย่างนะครับ มีทั้งโปรแกรมให้ Facebook ให้ ไม่ใช่ <coughs> มีทั้งโปรแกรมให้แล้วก็ template ให้นะครับ แล้วก็สอนแบบจับมือทำเลยนะครับ แล้วก็ดูแลหลังการ ดูแลหลังจากที่เพื่อนๆอุดหนุนพิชาตินะครับก็ ตลอดอายุการใช้งานนะครับผมมีปัญหาก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็จากลากันไปก่อนนะครับสำหรับคอร์ส การ ใช้งาน DSLR Boost เบื้องต้นในวันนี้นะครับผม ฮัลโหลครับ ถ่ายครับ ด่วนได้ครับ เข้ามาตอนนี้เลยใช่ไหมครับ โอเคครับผมมาร้านผมถูกอยู่ใช่ไหม โอเคครับผมครับผมได้ครับ ครับผมครับผม